ถึงเรื่องที่เป็นความขัดแย้งในครอบครัวคุณผู้ชมข้างหลังนี่ฮะศึก
ค่ะ
ฮะ
สายเลือด คือตัวคุณพ่อก็คือพ่อจ่างเนี่ยท่านก็อายุแปดสิบแปดปีละ
อืม
ท่านก็มีโรคประจำตัวอยู่
ค่ะ
อืม
แต่ลูกห้าคนนี่สิที่ขัดแย้งกันเองโดยเฉพาะแบ่งเป็นสองฝักสองฝ่ายอ่ะ
ครับ
พี่คนโตกับพี่คนรองอยู่ฝั่งหนึ่ง
ค่ะ
ส่วนน้องอีกสามคนอยู่อีกฝั่งหนึ่งครับ แล้วคนที่ไปที่โรงพักเนี่ยคือ น้องคนที่สามครับ คุณดรออนนะคุณดรออนสุวรรณมาลีอายุห้าสิบสองปีไปโรงพักเมืองระยองเพื่อแจ้งความตามหาพ่อจ่างสุวรรณมาลีอายุแปดสิบแปดปีที่หายไปอย่างปริศนา มาไล่ดูหน่อยคุณผู้ชมอันนี้ภาพนี้คือพ่อจ่างนะ แต่ครอบครัวของพ่อจ่างหรือที่เขาเรียกกันหลงจู้จ่างเนี่ยมีลูกห้าคน คุณเพชรรดาเป็นพี่สาวคนโต คุณณัฐนันท์เป็นพี่คนรอง คุณดรออนที่ไปโรงพักเมืองระยองเนี่ยเป็นลูกคนที่สามคุณสุวรรณเป็นลูกคนที่สี่และคุณเพชรน้ำค้างเป็นลูกคนที่ห้าคนสุดท้องครับ คนที่สามก็คือคุณดรออนเนี่ยมาเปิดเผยว่า สิบหกมีนาคมที่ผ่านมาพี่คนโตกับพี่คนรองก็คือเพชรรดากับณัฐนันท์เข้าไปที่บ้านที่อำเภอวังจันทร์จังหวัดระยองไปพาพ่อจ่างกับคุณแม่เนี่ยออกจากบ้านไป แต่ไม่ได้ไปตัวเปล่านะ ไปพร้อมกับโฉนดที่ดินห้าสิบแปลงและทองรูปพรรณจำนวนหนึ่งครับ และพี่สองคนนั้นเนี่ยบอกกับน้องๆก็คือคนที่สาม สี่ ห้าว่า พวกพี่ๆเนี่ยพาพ่อกับแม่ไปอยู่ด้วยจะได้ดูแลพาไปหาหมอได้เพราะพ่อจางเนี่ยก็ป่วยโรคไตโรคหัวใจและมีภาวะหยุดหายใจขณะนอนหลับด้วย ส่วนคุณแม่ก็คือแม่ฉลองอายุแปดสิบเจ็ดปีก็มีภาวะที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้อะ แต่ปรากฏว่า พอพี่สองคนพาพ่อกับแม่ไปแล้วน้องสามคนจะเข้าไปเยี่ยมซะหน่อย เยี่ยมไม่ได้อะคุณผู้ชมฮะ
อืม
เนี่ยดูสิ
โอ้โฮ
ต้องเยี่ยมผ่านผ่านรั้วบ้านไว้อะก็พี่สาวเล่น ไม่ยอมเปิดประตูให้ใครเข้าไปบ้านเลย แล้วน้องๆก็มองว่ามันผิดปกตินะ สุดท้ายแล้ว น้องคนที่สี่ก็คือน้องสุวรรณที่เป็นผู้ชายเนี่ยนะคุณผู้ชมตัดสินใจปีนรั้วเข้าไปอุ้ม อุ้มคุณแม่ฉลองออกมาจากบ้านครับจะพาไปดูแลเอง เพราะ น้องสุวรรณน้องคนที่สี่เนี่ยได้รับสิทธิในการเป็นผู้พิทักษ์ก็คือได้รับ สิทธิดูแลแม่ตามคำสั่งศาลเพราะว่าเป็นลูกชายเพียงคนเดียวครับคนที่
ค่ะ
อืม
เหลือเนี่ยเป็นเป็นลูกสาวหมดเลย
ฮะ
พอพาแม่ออกมาได้แล้วน้องๆกำลังจะกลับไปพาพ่อออกมาจากบ้านพี่สาวปรากฏพ่อไม่อยู่แล้วพ่อหายไปจากบ้านแล้ว แล้วล่าสุดเนี่ย น้องๆก็ไปพบรถพี่สาวจอดอยู่ริมทางครับก็เลยแจ้งให้ตำรวจไปตรวจสอบหน่อยแต่ก็ไม่เจอคุณพ่อสิ่งที่เจอคือเจอกระเป๋าและโฉนดที่ดินจากห้าสิบแปลงที่หายไปเหลือแค่สิบห้าแปลงครับ คุณดรออนลูกคนที่สามเผยว่าที่ไปแจ้งความกับ ตำรวจโรงพักเมืองระยองเนี่ยเพราะว่าต้องการให้พี่สาวพาพ่อกลับมาอยู่กับแม่ทั้งคู่เนี่ย ตั้งแต่คบกันมา อยู่กินกันมาไม่เคยห่างกันเลย จนถึงขณะนี้ยังติดต่อพี่สาวทั้งสองคนไม่ได้เลยครับก็คือติดต่อพี่เพชรดากับพี่ณัฐนันท์ไม่ได้ นอกจากนี้ยังพบว่าที่ดินของพ่อบางแปลงเนี่ย ถูกปักป้ายขายไปแล้ว น้องๆก็เลยไม่สบายใจกังวลว่าพี่เพชรดากับพี่ณัฐนันท์ เป็นคนบังคับให้พ่อจ่างเนี่ยไปเซ็นขายที่ดินจนหมดเลยเนื่องจากมีข้อมูลมาว่าก่อนหน้านี้ น้องๆ ทะเลาะกับพี่สาวคนรอง ทำให้พี่สาวถูกขับออกจากบ้าน ซึ่งน้องๆก็ไม่แน่ใจว่าจะเป็นมูลเหตุทำให้พี่สาวพาพ่อจ่างออกจากบ้านไปหรือเปล่านะคุณผู้ชม แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องให้ความเป็นธรรมครับเพราะว่าข้อมูลทั้งหมดนี้มาจากคุณดรออนลูกคนที่สามแล้วก็น้องๆส่วนพี่สองคนอย่างพี่เพชรดากับพี่ณัฐนันท์ถ้าพี่ๆสองคนรู้สึกว่าอยากจะชี้แจงอยากจะเปิดเผยข้อมูลในมุมอื่นเนี่ย เรียนเชิญไทยรัฐทีวีนะครับ
ครับ